สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงเวลาอัดฟางไว้ให้น้องวัวนะครับผม ปีนี้ก็ไม่มีฝนนะครับ ฟางนี่ขาวจั๊วะเลยครับ ราคาอัดฟางก็ลดลงนะครับผม ที่บ้านผมนี่อัดอยู่ก้อนละ สิบสี่ บาทนะครับ มีช่วงหนึ่งที่ราคาฟางแพงมากนะฮะทุกคน ขึ้นไปก้อนละ ห้าสิบหกสิบ บาทเลย เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมนะครับ ปีนี้ไม่โดนฝนนะครับ ฟางนี่ขาวจั๊วะเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของเกษตรกรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาวัวก็ ตกต่ำลงนะครับผม เราก็ ถือว่าเซฟ งบ ในการ เอ่อ ซื้อ อาหารให้วัวด้วยนะครับ เพราะว่าฟางเนี่ย ถือว่าลงทุนค่อนข้างสูงนะครับ ถามว่าฟางจำเป็นไหม เพราะว่าผมว่าจำเป็นนะครับ แม้แต่ผมเนี่ยมีหญ้าเยอะๆ ผมก็ยังต้องใช้ฟางนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ให้มันเคี้ยวเอื้องนะครับ เพราะว่าบางทีหญ้ามันอ่อนเกินมันจะ ถ่ายเหลวนะครับ เราก็ให้มันกินฟางเสริมครับผม ตอนดึกๆ ผมติดกล้องวงจรปิดดูก็ดึกๆ เด็กๆก็จะลุกมากินฟางดีมากเลยนะครับ ยิ่งอันนี้เป็น ฟางเกี่ยวใหม่ครับผมหอมๆเลยนะฮะ แต่พอนานๆไปฟางก็ อ่า มันจะอับแล้วก็มีกลิ่นนะครับ วัวก็อาจจะกินไม่ดีเท่าฟางใหม่ๆนี่นะครับ หอมมากทุกคน ขาวจั๊วะครับ ไม่มี ดำไม่มีราเลยนะครับผม ฝนยังไม่มาฮะ แต่ก็คาดว่าอาจจะมีฝนมาครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะถึงนี่หรือเปล่า แต่ขอขอให้อย่ามาถึงเลยครับ โอเคครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ